สวัสดียามเย็นสวนสรรนะครับ วันนี้เราจะเก็บผัก ผักอะไร ผักกะหล่ำกันนะครับ กะหล่ำดอก หลังจากที่ปล่อยให้หนอนกินจนอิ่มแล้ว ก็มาดูครับ เดี๋ยวเราจะเก็บกันว่ามันจะได้อะไรประมาณเท่าไหนครับ ครับ ก็ดูครับ แปลงกะหล่ำเรา
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษจริงๆ ดูที่รู
100%
ดูที่รูของใบ หนอนกินจนจะหมด ก็ยังมีเหลือให้เรากินครับ ไม่ต้องกลัว เราก็จะเก็บกะหล่ำดอกของเรา แดดก็ค่อนข้างร้อนครับวันนี้ เก็บขึ้นไปก็ได้นะครับ ดอกกะหล่ำ
พอได้ผัด เนี่ยมันไม่สวยอย่างเงี้ย เห็นไหม ตัวหนอนมันอยู่ข้างในเลยนะเนี่ย เดี๋ยวดูดิ
มันอยู่ข้างในกระดอก
เนี่ย หนอนมันอยู่ในนี้เลยเนี่ย
หนอนไปสร้างคอนโดอยู่ข้างในอะ
ในนี้ ไปไหนละ หลุดไปแล้วเหรอ มันอยู่ในเนี้ย
มันไม่อยู่ละมั้ง
มันไปแล้ว
เก็บกันไปกะหล่ำดอก
เนี่ย มันไม่สวยอย่างเงี้ย ต้องตัด
ก็ยังพอได้กินอยู่ ดอกของเรา โอ้ นี่ก็ร่องรอยจากหนอนที่กิน นี่ไม่โตอ่ะ นี่ไง นี่ดอกนี้สิ
เนี่ย จะตัดออก ดึงออกก่อน
เราก็จะโละรุ่นกะหล่ำดอกนี้ไป หลังจากตัดหัวไปแล้ว นี่ไง ดอกใหญ่นี่ นี่ สองดอกนี่ไง ยังพอได้ผัดอยู่ หนอนมันจะออกมากลางคืนมั้ง กลางวันไม่ออก กะหล่ำดอกของเรา นั่น นั่น โอ้ อาหารเย็นวันนี้
ดูนี่ ใส่ดินดู
โอ้
นี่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 หนอนอะ เห็นไหม
โอ้หนอนก็ กินกันซะ ไม่เหลือไว้ให้เราเลย โอ้ เนี่ย หมดกัน ลำดอกของเรา สิจะเหลือเรากินแค่ไหน เออ ให้หนอน หนอนเอ้ยหนอน
โคตรหมักงาม แต่ละดอกดูนี่ดิ
โอ้
นี่ก็ตัดไปเถอะ ไม่สวยแล้วแหละ
ไม่เหลือไว้ให้เราเลย
ตัด นี่ก็ตัดเถอะเนาะ
ตัดไปเลย
หนอน
ดูสิ เอออันนี้ก็ยังพอ เป็นหัวกระหล่ำอยู่
ตัดไปเถอะ
ตัดไป เป็นอาหารเย็นเรา
เดี๋ยวค่อยมาถอนรื้อออกทีหลัง
กระหล่ำดอกของเรา
อันนี้สวย
โอ้โหเดี๋ยวดอกนี่สวยอยู่สงสัยหนอนอิ่มละเลยไม่กิน
นี่สวยหน่อย
ก็ได้นะครับ อาหารเย็นวันนี้ ผัดกระหล่ำดอก เก็บกันไป เอาใบไว้ให้หนอนกินบ่
ก็เดี๋ยวก็ถอนทิ้งหมด
ดอกที่มันยังพอสวยอยู่ก็สวยได้
นี่จ้ะ นี่นะ
แปลงกระหล่ำดอกของเรา หมด
พวกเล็กๆพวกนี้ไม่เอา
ไว้ให้หนอนมันนะเล็กๆนะ
เดี๋ยวจะถอนทิ้งหมดไง
ดูแปลงนี้ เก็บไป เก็บกันไปเก็บกันไปเรื่อยๆ เจอแล้ว หนอน ซุกอยู่ข้างใน อร่อยอร่อยของมัน กินกระหล่ำ
นี่ดอกนี่
มันชอบจริงๆนะหนอนกับไอ้เนี่ย
ผัดเผื่อพี่เอด้วย
ปลูกรอบหน้าต้องทำยังไงไม่ให้มันมีหนอน
กางมุ้ง
กางมุ้งนอนไม่ต้องปลูก
โอ้โหเนี่ย สองตัวสามตัวนี่ดูดิ
มันจัดปาร์ตี้กันเนาะ
เนี่ยดูดิ
เออกำลังมันจะเตรียมปาร์ตี้คืนนี้
ดูดิพี่เอเนี่ย
เลยไปมัน
สามตัวสี่ตัวห้าตัวปฏิโท
ก็มันปาร์ตี้กันอยู่ไง
ดูสินะ
หนอนเตรียมจัดปาร์ตี้กะหล่ำดอกเรา กินเข้าไป เออ
อยู่ข้างในนี่อีกเนี่ย
เหลือเราหน่อยเดียว ได้เป็นตะกร้าละ ขนาดหนอนกินแล้วเนี่ย
อยู่ในเนี่ย
นอนเป็นที่พักพิงของหนอน เออ ปลูกยากอะกะหล่ำดอก ที่เขาขายตลาดมันคงใส่ยาอย่างเดียว
โอ้ เขาพ่นแบบชนิดที่แบบใกล้ชิดเลยแหละ
เนอะ
จ่อเลยแหละ พ่นชนิดที่แบบจ่อหัวเลยอะ โอเค
เนื้อหนอนมันชอบ มันต้องแบบ
ไม่ให้สังเกตแต่เวลาซื้อกินอะ จะกลิ่นยาหึงเลยอะ
มันมีซอกมีหลืบไง ตัดหมดเลยเหรอ
หมดเลยสิ มันจะเก็บไว้ทำอะไรอะ
โอ้โห นี่มีหัวใหญ่ในตรงนี้เนี่ย
อันนี้สวยอะพ่อ
รอดพ้นหนอนได้ไง
นี่สวย ได้หนอนเนี่ย
สวยครับ ที่หนอนไม่ได้กิน แต่ของที่หนอนไม่กินมันก็จะงามประมาณนี้แล้วเนี่ย
อันนี้ก็พอกินได้แล้ว
หนอนจะเก็บไปเป็นมื้อเย็นวันนี้นะครับ สำหรับ
สามตัว
กะหล่ำดอกที่สวนสรรของเรา กะหล่ำดอกเราวันนี้หัวใหญ่ครับ ต้องไปผ่าตัดดูว่าข้างในจะมีหนอนกี่ตัว เอาไว้ก่อน โอ้ คอนโดหนอนอยู่ข้างใน
ตัวเริ่ม
ชอบจริงๆเนาะ มันอร่อยไงไอ้หนอน นอนกันเนี่ย โอ้ย ในกะหล่ำเรานั้นเต็มไปหมดหนอน ปลอดสารพิษ 100% หนอนรับประกัน ตัดให้หมด
ปลูกกระหล่ำโคตรมางามเลยยังถ่ายคลิปโชว์เขา
โธ่ว่า
สองตัวสามตัวดูนะพ่อดูดิ
การกินของหนอนไงปล่อยมันเห็นแล้ว
พ่อเนี่ย เห็นหรือยัง
ตายไปแล้ว ปล่อยมันเถอะ เดี๋ยวก็ไปผ่าออก ไม่เป็น
มายกตะกร้ามา
อาหารเย็น ของเรา ผัดกระหล่ำดอก เย็นนี้ไม่อดละ แต่หนอนจะอดแต่หนอนไม่มีกินละเราตัดไปหมดแล้ว ตัดหนีหนอนครับ แปลงกระหล่ำดอกเรา
มาเนี่ยมา
พอได้กินอยู่หลังจากที่หนอนกินไป
มีแถวนี้ โอ้ดูดอกแถวนี้
นี่ครับกระหล่ำดอกที่เราเก็บมา ทำมื้อเย็นวันนี้ เราก็จะผ่าพิสูจน์ว่ามันมีหนอนกี่ตัวบ้างในกระหล่ำดอกเรา ก่อนที่เราจะไปผัด เราก็ยังกำลังผ่า กระหล่ำดอกเราเพื่อดู มันจะมีหนอนอยู่ไหม ก็มีครับนี่ เราเกะหนอนออกมา ทีนี้เราก็จะไปผัดกิน นี่จะผัดหนอนไปด้วย เพิ่มโปรตีน ดูแล้วถ้าจะไม่น้อย
ในสามตัว
โอ้นี่มันสงสัยจะเตรียมจัดปาร์ตี้กันคืนนี้ ไม่ทันได้จัดซะแล้ว หมด
ยังไงนี่อีกตัวนึง
โอ้โห ถ้าไม่เก็บนี่มันคงกินหมด ดู
ยังไม่พอนะพ่อมีข้างในนี้อีก
กระหล่ำดอก ของ
ปลูกยากสุดกระหล่ำดอกเนี่ย
หวานโปรดของหนอน โอ้ ถ้าคนไม่ชอบหนอนนี่ไม่กินเลยนะเนี่ย
ใช่ไง ไม่เป็นไรแต่เรากินได้
ตัดไป แค่ไป เป็นอาหารเย็นเราวันนี้
เราก็ล้างทำความสะอาด
สบาย มื้อหนึ่ง แจกทั้งหมู่บ้าน ผัดกระหล่ำดอกเย็นนี้ วงเล็บ ต้องเอาหนอนออกก่อน ครับ หนอนก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ไป ผัดไปเรื่อยๆเดี๋ยว ตอนสุกแล้วก็มาชิมกัน